ข้อ 37 นะครับ ก็แยกตัวประกอบนะครับ กำลังสองผลต่างกำลังสองนะครับ x x กำลังสองก็แยกเป็น x x นะครับก็หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอันนี้ก็คือ1กำลังสองนะครับ ก็แยกเป็นบวก1กับลบ1นะครับ ส่วนนะครับก็2วงเล็บ3พจน์นะครับก็แยกเป็น2วงเล็บ x กำลังสองก็แยกเป็น x กับ x นะครับแล้วก็ลบ1คูณลบ1ลบ1คูณลบ1นะครับ ดูพจน์ที่เหมือนกันนะครับ x ลบ1ตัดกับ x ลบ1นะครับเหลือ x บวก1ส่วนด้วย2คูณ x ลบ1ตอบข้อขอไข่ครับ เสร็จแล้ว